โดยในช่วงเช้าวันที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมา นาคธรรมทายาทกว่า 50 ท่าน ในโครงการปฐมอุปสมบท สมโภชอุโบสถวัดพระธรรมกายโทชิหงิ ประเทศญี่ปุ่น ได้เข้าพิธีเวียนประทักษิณรอบอุโบสถหลังใหม่ นับเป็นปฐมฤกษ์แห่งการสมโภชอุโบสถวัดพระธรรมกายโทชิหงิ ประเทศญี่ปุ่น นับเป็นปฐมฤกษ์แห่งการสมโภชอุโบสถวัดพระธรรมกายโทชิหงิ ประเทศญี่ปุ่น และถือโอกาสอายุวัฒนมงคล 80 ปีหลวงพ่อธัมมชโย แสดงความกตัญญูบูชาธรรม โดยนาคธรรมทายาททุกท่านได้เวียนประทักษิณด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยอันไม่มีประมาณ จากนั้นได้ประกอบพิธีวันทาสีมา และรับผ้าไตรจากพระอาจารย์เพื่อเข้าพิธีบรรพชา โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ พระราชรัชวิเทศ ประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในประเทศญี่ปุ่น เป็นพระอุปัชฌาย์ โดยในพิธีกรรมนาคธรรมทายาทได้กล่าวคำขอบรรพชาด้วยความตั้งใจ ก่อนที่จะได้เข้ารับการคล้องอังสาจากพระอุปัชฌาย์ด้วยอาการสงบ สำรวม นับเป็นการบวชเพื่อทำตนให้ปลอดโปร่ง ไม่มีความกังวลในชีวิตของฆราวาสอีกต่อไป และพร้อมที่จะยกตนขึ้นเป็นสามเณรผู้สง่างาม เข้ากราบพระอุปัชฌาย์เพื่อขอสรณคม ขอศีล และขอนิสัยตามลำดับ เพื่อให้การบรรพชานั้นเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ผ่องใส และจะได้ถือเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต หลังจากนั้นสามเณรธรรมทายาทก็จะได้เข้าพิธีอุปสมบทต่อไปค่ะ